สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้อยู่ที่ นี่ครับกักหมองอันไถลันนะฮะ สังเกตว่าภาษาเวียดไทยแลนด์เนี่ยเขาจะไม่มีตัวดีนะครับ เป็นไถลันนะฮะ นี่ครับ มีไก่ย่างนะฮะ แล้วก็มีเหมือนกับคล้ายๆมะม่วงกับแตงอยู่คือเป็นอาหารไทยแต่เป็นการตีความแบบเวียดนะฮะ เมนูไทยนะฮะ กักหมองอันไถลันก็คือหมองอันก็คือของกินนะฮะ ก็คือพวกของกิน แบบไทยนะครับ special Thai hot pot เหลาไทย thập cẩm đặc biệt ก็คือแบบ đặc biệt นี่ก็คือพิเศษนะฮะ thập cẩm ก็ประมาณว่าแบบรวมมิตรนะฮะ เหลาไทยก็คือเหมือนกับ hot pot นะฮะ อันนี้กอยหมึกไทยแลนด์ก็คือเหมือนกับยำปลาหมึกไทยนะคำว่าหมึกเนี่ยไทยกับเวียดเรียกเหมือนกัน อันนี้เกิมเจียนเอ่อใจโตมก็ ข้าวผัดสับปะรดนะครับ เกิมเจียนลวกไทย อันนี้คือข้าวคลุกกะปินะฮะ ข้าวผัดคลุกกะปิ เวียดเนี่ยคือลวกหม่ำเนี่ยก็คือกะปินะฮะ อ่า อันนี้โซยสวาย อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงฮะ ข้าวเหนียวมะม่วง เหลาไทยหายสางนะฮะ เหลาไทยหายสางนี่ก็คือ อ่า hot อ่า hot pot เอ่อ ประมาณแบบต้มยำซีฟู้ดนะฮะ อันนี้ก็มีต้มยำกุ้ง อันนี้ใช้ทับศัพท์เลย ผัดไทยนะฮะ ครับกระทวนเนี่ย อันนี้ข้าวผัดสับปะรดนะฮะ อันนี้ข้าวคลุกกะปินะฮะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะครับ คือบางอย่างเนี่ยเป็นการตีความแบบ เขาก็ตีความในแบบ ที่เขาเข้าใจนะ แล้วที่เขาชอบก็เหมือนเราอะอาหารเวียดนามในเมืองไทยนะฮะ ก็ไม่เหมือนอาหารเวียดนามที่เวียดนามนะฮะ เป็นการตีความ มาอีกทีอย่างที่เราชอบนะฮะ เหมือนกับสุกี้เหมือนกัน ถ้าถ้าคนญี่ปุ่นมารู้ว่าสุกี้ยากี้มันเป็นแบบนี้เนี่ย เขาคงจะงงมากเลยครับ